สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้าเห็ดบ้าอ้ายปูนหมดหรือยัง ฮะ
มันไม่หมดง่ายดอกปูนนะ
ทีนี้ก็เก็บรายละเอียดเหมือนกัน ถ้ามันเลือกเอา ไอ้นิดถ้ามันเลือกเอาตัวนี้ปูบันไดเลยก็ได้เนาะ โตหันเขาก็เอาไว้ปูด้านหลัง โตหันโตหยาบ ตะอ้วนหวยขึ้นเลยปูกระเบื้องอะไรอ่ะ
อืม
นะ ทาสีก็หวยขึ้นแล้วปูกระเบื้องก็หวยขึ้น คนดวงดีเนาะ คนอ้ายเหนื่อยไหม เหนื่อยไหมคนดี คนดีพี่กันดาบ ก็ได้ยาแนวแล้วพรุ่งนี้ได้ยาแนวแน่นอน วันนี้ไม่ได้ยาหรอกวันนี้ งานเก็บรายละเอียด
งานแต่งที่ใด เป็นได้แค่แขกรับเชิญ อยากแต่งกับเขาเหลือเกิน
เจ้าอยากแต่งบ่ จะแต่งงานอีกบ่
หากเกิดเงินค่าดองบ่มี ผ้าอยู่ไหนผ้านะ
ผ้าอะไร
ผ้าเช็ดมือ
ทำไมไม่เอามาใหม่ตานี่มันเลอะเทอะแล้ว
อืม
ที่บ้านก็มีเยอะแยะ พรุ่งนี้ค่อยมา วันนี้ก็ลืม ผ้าเช็ดมือก็ลืม
ตัดสิก่อน ท่านนี้ คือที่กองบัญชาการสำหรับตัด ไปลองดู พอดีหรือเปล่าทุกท่านท่านผู้ชม เบิ้ง คือหรือเปล่าบาทโท บานเฮ็ดเอา อืมแต่การ อืม มันจะยากตรงนี้แหละตรงประตูนี่แหละทุกท่าน เพราะมัน เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอยู่ กำลัง ทำการสั่งอุปกรณ์ช่วยวัด เวลาจะตัดกระเบื้องนะ ยังมาไม่ถึง กว่าจะถึงก็เซ็ตพอดีพี่น้องเอ้ย เออแต่ว่าไว้ใช้บ้านหลังต่อไปมีไว้ บ้านหลังต่อไปก็ง่ายแบบนี้ เวลาตัดกระเบื้องเข้ามุมเข้าขอบนี่ อืม เป๊ะเลย อ่าโทษ ผ่านเฮ็ดเอา
ค่ะสวัสดีค่ะ